โตโยต้า วีออส รุ่นใหม่เป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม รถรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้มีความประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกค้าชาวไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง Toyota Vios 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรที่ให้กำลังเพียงพอต่อการขับขี่ในชีวิตประจำวัน และรองรับการใช้งานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวล ประหยัดเชื้อเพลิง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างหรูหรา วัสดุคุณภาพสูงพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเดินทางสนุกและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Vios ใหม่เน้นความสปอร์ต ทันสมัยและมีเอกลักษณ์กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์และเส้นสายตัวถังที่ให้ความรู้สึกหรูหรา เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับสีตัวถังใหม่ที่สะท้อนบุคลิกของผู้ขับขี่ได้อย่างชัดเจน ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Vios ติดตั้งเทคโนโลยี Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจในทุกเส้นทาง สำหรับราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 500,000 กว่าบาทไปจนถึง 700,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ครบถ้วน Toyota Vios ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนไทยที่มองหารถซีดานคุณภาพดี ราคาเข้าถึงง่าย และมีความน่าเชื่อถือสูงฝากติดตามรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ช่อง Atuo Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก